ตรุษไทยนะวันนี้นะ ตรุษไทยแล้วก็ไปตรุษ สงกรานต์ แทบจะจำไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำบุญวันพระ ไม่ค่อยได้ดูปฏิทิน ปฏิทินรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยจะมีแรมมีค่ำอะไรให้ดูซะด้วยนะแต่วันสำคัญสำคัญแค่นั้นเอง เมื่อเช้าหาปฏิทินดูไม่รู้กี่ค่ำเพราะว่าจะ สิ้นสุด อานิสงส์กฐินวันนี้นะ นี่เรื่องของพระ เรื่องของโยมก็คือ จะเวลาไหนก็ไม่เกี่ยวเนาะ เพราะว่าโยมจะ ไม่มีวินัยไม่มีอะไร เหล่านี้ที่เกี่ยวกับผ้า มา เป็นเครื่อง เป็นข้อวัดปฏิบัติอะไรเงี้ย ก็จะสะดวกกว่า ศีลห้าให้แม่นๆพอละ ผิดศีลพอละแค่นั้นแหละ แสนสบายโยมเนี่ย หรือไม่ก็ศีลแปดอย่าให้ผิดแค่นั้น ขนาดนั้นยังก็เอาไม่ค่อยจะอยู่ นะ เพราะเรื่องของศีลนั้นเป็นเรื่องที่ มันเกี่ยวเนื่องกับชีวิตเราทั้งหมดเลยวิบากกรรมอะไรทั้งหลายที่มัน จะตามมามันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของศีลทั้งหมด นะ เพราะมันเป็นข้อประพฤติ ข้อที่จะต้องเอาไปประพฤติปฏิบัติเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของศีลห้าเนี่ยให้ดีเราอาจจะเห็นว่า แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆศีลห้าแต่ไม่เล็กน้อยสำหรับ ชีวิตเลยนะสำหรับกระบวนการในการดำเนินชีวิตทั้งหมด นะ ถ้าเรารักษาไว้ได้ก็จะช่วยให้การดำรงอยู่เนี่ยเป็นปกติสุข ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจวุ่นวาย กับเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะ เมื่อวานนี้นั่งฟังโยมพร่ำพรรณนาถึงความทุกข์ในครอบครัวเนี่ย เท่าที่ฟังประวัติมาก็ปรากฏว่า มันเกี่ยวเนื่องเรื่องของศีลทั้งหมดเช่น ต้นตระกูลก็เที่ยวไปคดโกงที่ทางชาวบ้านมาไม่ใช่น้อย นะให้เขากู้หนี้ยืมสินแล้วก็ยึดที่ดินเข้ามา มาก นี่พอถึงเวลาหนึ่ง กรรม มันตกถึงลูกหลานหรือไงก็ไม่ทราบนะเพราะว่า นะทั้งตระกูลก็ทะเลาะเบาะแว้งแย่งสมบัติกันวุ่นวาย นะเป็นเรื่องเป็นราววุ่นวายใหญ่โต หรือตัวต้นตระกูลเองก็หาความสุขในการดำเนินชีวิตไม่ได้ นี่เป็นต้น ในครอบครัวลูกหลานเองก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน นะหาความสุขไม่ได้ นี่คือเรื่องที่ มันเป็นอยู่ที่จริงมีตัวอย่างนี้ให้เราเห็นอยู่ เสมอนะแต่ว่าคนเขาประมาท นะประมาท คิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่นี้เวลา กรรมมันส่งผลนั้นมาก็ตีโพยตีพาย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ว่าไป ที่จริงแล้ว ลูกหลานในรุ่นหลังก็มีกรรมต่อเกี่ยวเนื่องกันตั้งแต่เกิดมาในครอบครัวแบบนี้ตระกูลแบบนี้ นะ เคยทำกรรมชนิดเดียวกันมาคล้ายๆกันมาเนี่ย ก็เลยต้องมาเกิดร่วมกันเพื่อที่จะเสวยผลแห่งกรรมนั้นๆมันเหมือนกัน นะทีนี้มันก็มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วกรรมดีก็ส่งผลให้เกิดมาใน ตระกูลที่มีฐานะดี นะเงินทองที่จะใช้จ่ายก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจแต่ว่าเป็นเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องอื่น นะเรื่องการไม่สามัคคีกัน ในครอบครัวไง นะอันนี้คือผลแห่งกรรม นะตอนนี้เราเป็นยังไงล่ะดำรงชีวิตอยู่ยังไง นะ ตอนนี้ นี่คือผลแห่งกรรมที่กำลังแสดงตัวให้เราเห็นได้ชัดๆเพียงแต่ว่าเราจะตระหนักรู้เปล่า นะเราขาดตกบกพร่องอะไร มันขาดอะไรชีวิตนะ มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรนะผลแห่งกรรมเก่าทั้งนั้น นะ ทีนี้เวลาเราเห็นคนอื่นเขาทำกรรมก็มักจะตำหนิติติงนะ วิพากษ์วิจารณ์ รุนแรง แต่เวลาถึงคราวตัวเองแล้วบางทีพอทุกข์มันบีบคั้นเข้ามาเนี่ยมันก็อดที่จะทำไม่ได้แม้จะรู้ดีอยู่ว่า ทำแล้วมันผิด นะอดที่จะทำอย่างนั้นไม่ได้ มันเรากับเขาก็ไม่ต่างกันแค่นั้น ถ้าเรากลับมาแก้ไขที่ตัวเอง นะเราจะเข้าใจคนอื่น ถ้าบางครั้งนี่มันอดมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะชีวิตฆราวาสเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ การที่จะ ให้ครอบครัวดำรงอยู่อย่างมีความสุขเนี่ยบางที มันไม่ทำชั่วก็ไม่ได้นะ อย่างหลายกรณีอย่างเช่น นะต้องไปขโมยต้องไปปล้นเพื่อที่จะให้ลูกหลานมีกินมีใช้อย่างเงี้ยนะ ต้องไปคดโกงคนอื่นเขาเพื่อที่จะให้ครอบครัวดำรงอยู่ได้อย่างมีความสุขอย่างเงี้ย นะซึ่งเป็นความคิดที่มันผิดเพราะอะไร นะเพราะว่าผลแห่งการทำชั่วไม่ใช่ความสุข นะผลแห่งการทำชั่วนั่นคือความทุกข์อยู่ นะทีนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ ทำไปตามเรื่อง นะตาม ความเรียกร้องของสัญชาตญาณของตัวเองแค่นั้นเองสัญชาตญาณที่จะเอาตัวรอด ที่จะให้มีชีวิตรอดอยู่ได้นั่นเองอันนี้เป็นสัญชาตญาณดิบที่มันมีอยู่ทุก ตัวตน นะทุกสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะ เพราะในเรื่องของศีลนี่เป็นเรื่องของ สิ่งที่เอาไว้ควบคุม สัญชาตญาณของตัวเอง ว่าอย่าให้มันวิ่งไปตามกระแสของ โลกมากนักหัดทวนมันมั่ง นะทวนมันมั่ง ถ้าทวนมันได้แล้วก็จะไม่ เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง นะอันนี้ศีลนี่เป็นเรื่องที่ แม้จะเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วมันแค่ศีลห้าแค่นั้นเองศีลแปดแค่นั้นเองเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าที่จริงแล้วมันไม่เล็กน้อยเลย นะ บางคนก็มารับศีลแบบ เล่นๆนะ รับศีลพอเป็นพิธีอะไรเงี้ย นะแต่ถ้าเราทำได้จริงๆแล้วเราเห็นเองว่าเอ๊ะทำไมบางคนเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ทำไมชีวิตเขามีความสุขครอบครัวรักใคร่กันดี ลูกหลานก็ไม่เกเร นะไม่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้พ่อแม่แล้วก็สามารถที่จะเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตนเอง นะเป็นประโยชน์ต่อตนเองเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม นะแต่ทำไมเรามันเกิดมา ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครอบครัวตระกูลร่ำรวยแต่ทำไม มันปั่นป่วนไปหมดลูกหลานแต่ละคนก็พึ่งพาอาศัยไม่ได้อะไรเงี้ย นะ อ่อนแอ เห็นแก่ตัวอะไรเงี้ย นะทำให้พ่อแม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจนี่เป็นเรื่องของ ไอ้คำว่าร้อนใจในภายหลัง นะเวลาทำผิดศีลเนี่ยผลมันคือความเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังนี่ตามมานะเพราะมันจึงเป็นฐาน ให้เกิดสมาธิได้ตรงที่ว่าพอเรารักษาศีล ได้เป็นปกติแล้วเนี่ยความสุขมันเกิด นะพอครอบครัวไม่วุ่นวายแล้วใจมันก็สบาย นะ คนรอบตัวไม่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ใจมันก็มีความสุข งั้นใจมีความสุขเวลาฝึกสมาธิอะไรมันก็เกิดได้ง่าย เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดมันวุ่นวายอยู่ข้างในนี่ นึกถึงคนนั้นคนนี้แล้วมันทุกข์ร้อนไปหมดเลยนี่นะจะให้มันสงบขึ้นมาได้ยังไง นะ เพราะว่ามันหาความสุขอะไรไม่ได้ นะมันจึงเกี่ยวเนื่องกันทั้งหมด ทีนี้พระเราเองเนี่ย แม้จะดูว่าโอ้ยศีลมันเยอะแยะ227ข้อ มันมากมายเหลือเกิน นี่ถ้าเราค่อยๆฝึกค่อยๆฝืนไปจนกระทั่งมันสามารถที่จะทำได้เนี่ยนะ มันก็จะช่วยให้เวลาเราประพฤติปฏิบัติอะไรมันไม่เดือดเนื้อร้อนใจเหมือนกัน นะไม่ร้อนใจในภายหลังเหมือนกันนึกไปถึงศีลข้อไหนก็มีความรู้สึกว่าเราทำสมบูรณ์แล้วอย่างเงี้ยนะ อย่างกรณีของพระรูปหนึ่งที่ นะ ที่จะเสียชีวิตนะด้วยโรคปัจจุบันทันด่วนแล้วท่านก็น้อมนึกถึงศีลของตนเอง นะเขาเรียกศีลานุสตินะ นึกถึงศีล นะพอระลึกถึงศีลนะโอ้นึกถึงข้อไหนก็สมบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่องนะ ปีติมันเกิดพอปีติมันเกิดมรรคผลมันตามมานะบรรลุมรรคผลก่อนที่จะเสียชีวิตอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะในศีลานุสติไม่ใช่เป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐานก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นฐานที่เกิดวิปัสสนากรรมฐานได้ นะเพราะอะไรเพราะว่าพอนึกถึงแล้วมันมีความสุขขึ้นมา ในความอิ่มอกอิ่มใจยินดี ในกรรมที่ตนกระทำ ในกุศลกรรมที่ตนกระทำไว้ในอดีตที่เป็นต้น นะไม่ใช่เป็นเพียงข้อบัญญัติหรือเป็นเรื่องสมมุติบัญญัติก็ตาม นะแต่ว่าสมมุติบัญญัติทั้งหมดที่เป็นพระวินัยหรือเป็นเรื่องของศีลที่พระเจ้าบัญญัติไว้เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับการดำรงชีวิตทั้งหมดมันไม่ใช่บัญญัติขึ้นมาเลื่อนลอย นะ มันเกี่ยวเนื่องกับการประพฤติปฏิบัติทั้งหมดเลย นะที่ทำให้การประพฤติปฏิบัติเนี่ย ง่ายขึ้นพูดง่ายๆคือเรื่องสมมตินี่แหละมันทำให้ปรมัตถ์เนี่ยมันง่ายขึ้น นะ เรื่องสมมตินี่แหละที่ทำให้ นะ ตัว จิตเจตสิกรูปอะไรเนี่ยซึ่ง นะเป็นตัวทั้งเป็นตัวกรรมด้วยมันทั้งเป็นตัวผลแห่งกรรมด้วยทั้งเป็นตัวกิเลสด้วยเนี่ย นะมัน เป็นกระบวน ธรรมที่มันไปในทางกุศลถ้าโดยส่วนมากอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้มันง่ายขึ้นในการฝึกจิตตัวเอง นะ นี่เรื่องของศีล นะจะสวดมนต์